หลวงปู่แตงธรรมโชโต พระเกจิผู้เรืองอาคม แห่งวัดอ่างศิลา เจ้าตำรับเสือแกะอันลือลั่นที่เล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน วัดอ่างศิลาในยุคหลวงพ่อแตงนั้น ถือเป็นสำนักเรียนวิชามหาอาคม ที่โด่งดังไม่แพ้วัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุง และวัดประดู่ทรงธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บรรดาศิษย์ของท่านต่างก็เป็นพระเกจิผู้มีชื่อเสียง เช่น หลวงพ่อปานวัดบางเฮีย หลวงพ่อวัดกระบกขึ้นพึ่ง จังหวัดระยอง หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อวัดกระบกขึ้นพึ่ง ได้กลายเป็นอาจารย์ของหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอก จังหวัดระยอง ผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือในวิชาแพะ ถึงกับได้รับสมญาหลวงพ่ออ่ำแพะดัง และท่านเองก็ยังเป็นครูของหลวงปู่ทิม พระเกจิผู้โด่งดังแห่งจังหวัดระยองในยุคต่อมาอีกด้วย ส่วนหลวงพ่อเรือนแม้จะได้เรียนกับหลวงปู่แตงเพียงเล็กน้อย แต่ภายหลังก็ได้สืบต่อวิชาเสือแกะจากหลวงพ่อปานอีกทอดหนึ่ง ถือว่าเป็นทั้งศิษย์ของหลวงปู่แตง และเป็นศิษย์รวมถึงสหายของหลวงพ่อปานไปพร้อมกัน วัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อที่สุดและหายากยิ่งนักของหลวงปู่แตง ได้แก่เขี้ยวเสือแกะ ซึ่งถือเป็นต้นตำรับของหลวงพ่อปาน